พี่ JB กับพี่แจ็ค โพแฟนทั้งคู่โพแฟนทั้งคู่ แต่พี่ JB คือเนี่ย พี่มาร์คกับพี่ JB พี่ JB ก็คือโพแฟน พี่มาร์คก็โพแฟนเหมือนกัน แต่พี่มาร์คคือ main ของเราค่ะ <laughs> อุ้ยแก feel แบบเลือกเธอก็ทำร้ายเขา เลือกเขาก็ทำร้ายเธอแก main เราทั้งคู่ main เราใน GOT7 ทั้งคู่อะแต่พี่มาร์คโพแฟน น้องแบมโพลูก แกคือแบบ feel แบบ เลือก ถ้าเราเลือกแฟนเราจะเป็นแม่ที่ดูแย่ไหม แต่ถ้าเราเลือกลูก แต่ใจเราอยากเลือกแฟน แต่ถ้าเราเลือกลูกแต่เราก็รักลูกเรา ยากเลยอะแอบยาก แอบยากอยู่ แอบยากอยู่ แต่ว่าแม่เลือกผู้ชายก่อนเลย <laughs> แม่ขอโทษลูกแบมแม่ขอโทษแม่รักหนูเสมอ I love you I love แบมแบม forever นะลูกนะ แต่ขอเลือกพี่มาร์คก็ขอเลือกแฟนก่อน มาถึงพี่มาร์คกับน้องยองแจ น้องยองแจก็คือโพลูกเหมือนกันเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าแม่ขอเลือก <laughs> พี่มาร์คก่อน แต่แม่รักยองแจเหมือนเดิมนะ อุ้ยยุกยอมแฟนเด็ก โพแฟนทั้งคู่เมื่อก่อนอ่ะยุกยอมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อก่อนอ่ะยุกยอมอ่ะคือโพลูกของใหม่นะแต่ว่าใหม่อ่ะได้ไปดูคอนคอนหนึ่งเว้ยที่แบบคอนของน้องแบมนี่แหละแล้วยุกยอมก็ขึ้นที่เกาหลีด้วยขึ้น stage น้องแบมด้วยแล้วคือแบบยุกยอมก็คือใส่เสื้อตาข่ายอันนั้นคือจำได้อย่างแม่นยำเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนยุกยอมให้เป็นโพแฟนเด็กทันทีแต่พี่มาเขามาก่อนอ่ะยุกเอาไงหรือเราจะกรุบกรุบกรอบกรอบก่อนดีไหมหรือแต่ยุกอุ้ยอุ้ยเรื่องพี่มาร์ค ใจแม่มันเอ้ยใจแม่อะใจพี่มันเรียกร้องอะยุกเออใจพี่แบบเป็นแบบยุกยอมเป็น feel แฟนเด็กมาถึงพี่จินยองกับพี่มาร์คพี่จินยองก็เป็นโพแฟนเหมือนกันแบบเพิ่งออกจากกรมมาแล้วคือแบบปึกปึกปึกมากหล่อหล่อแบบ แล้วนิตยสารล่าสุดของพี่จินยองก็คือถ่ายรูปคือหล่อแบบโอ้ยงัวตายควายล้มมึงกูอยากจะแบบอ้าแต่มันไม่ได้ไง เพราะว่าพี่มาร์คเขาจะกลับมาทวงบัลลังก์คืนแล้วทุกคน ทุกคนกำลังจะได้เห็นร่างพี่มาร์คที่เป็นไอดอลเกาหลีแล้ว เนี่ยเขากำลังจะใกล้ comeback แล้วเนี่ย 20 มกราคม 2025 เนี้ยจะได้เห็นร่างพี่มาร์คที่เป็นร่างแบบ <laughs> ที่เป็นร่างแบบเกาหลีเกาใจทุกคนพอมาสองคนอย่างนี้ก็คือแบบไม่ต้องเลือกแล้ว เพราะว่าใจเราก็คือรักพี่มาร์คหมดใจ พี่มาร์คคืออันดับหนึ่งในหัวใจเสมอมา ทุกคนอย่าลืมนะ ต้องไปดูร่างพี่มาร์คแบบร่างไอดอลเกาหลีให้ได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าเขาจะแบบ comeback ที่เกาหลีหรือว่าแบบเขาจะเล่นอาจจะมีคอนที่ไทย ทุกคนก็ต้องรอดูกันแต่ได้เห็นร่างพี่มาร์คแบบโอปป้าเกาหลีแน่นอนคือแบบมึงหล่อมากแบบขนาดแบบร่างแบบ bad bad ก็ยังหล่อคิดดูละกันคิดดูละกัน20 มกรานี้GOT7 comeback แล้วนะ GOT7 comeback แล้วนะอ่ะ1 ถึง 2 กุมภามีคอนที่เกาหลี อ้าย สาธุขอให้มีที่ประเทศไทยราชมังต้อง7 วัน 7 คืนเท่านั้นค่ะ แต่ใดๆคือรักพี่มาร์คเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าอาจจะมีแฟนเพิ่มมาบ้างลูกเพิ่มมาบ้าง มันเป็นความอบอุ่นในหัวใจแต่คือรักพี่มาร์คเหมือนเดิมค่ะ